สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ เรื่องที่ 3 จะเป็นยังไง เมื่อหญิงแก่หนังเหี่ยวย่นได้รับพรจากนางฟ้าทำให้กลายเป็นสาวอีกครั้ง จนได้ขึ้นเป็นราชินี เรื่องราวเริ่มต้นที่พระราชาจอมเสเพคนหนึ่ง ที่วันๆเอาแต่หมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ ทุกๆคืนจะต้องมีหญิงสาวมากหน้าหลายตา ร่วมหลับนอนกับเขา แต่ทว่าไม่ว่าเขาจะนอนกับผู้หญิงมามากมายแค่ไหน มันก็เติมเต็มความปรารถนาของเขาไม่ได้ จนวันหนึ่ง ราชาได้ยินเสียงขับขานอันไพเราะลอยมาตามลม เขาจึงได้เดินตามเสียงนั้นไป จนได้เห็นด้านหลังของหญิงสาวต้นเสียง ราชาจึงได้ตะโกนออกมาว่า ใครกันช่างมีเสียงอันไพเราะเยี่ยงนี้ ตลอดเวลาเจ้าไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนมาข้าไม่เคยพบเจอเจ้าได้เยี่ยงไร เจ้าอายุเท่าไหร่17เหรอ หรือว่า18 ปี หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบ เดินกลับเข้าไปในบ้าน ราชาจึงได้พยายามพูดให้เธออยู่ต่อ แต่หญิงสาวก็ไม่ฟัง เดินเข้าบ้านอยู่ดี ราชาจึงได้พูดออกมาว่า อ๋อ ข้ารู้แล้ว เจ้าต้องการให้ข้าลงแรงสินะ แล้วราชาก็ไปนำเครื่องประดับแสนสวยออกมา ส่งไปเป็นของกำนัลให้นาง หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมออกมารับ ได้แต่หมุนกลไก ให้ถังหมุนออกไปรับของเข้ามาในบ้าน จนทำให้รู้ว่าที่จริงแล้ว เธอไม่ใช่หญิงสาว แต่เป็นหญิงชราที่มีผิวหนังเหี่ยวย่นนามว่าดอร่า ดอร่านั้นได้อาศัยอยู่กับเอมมาน้องสาวเพียง2คน เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยออกไปไหน เอมมาที่เห็นแบบนั้นจึงได้พูดออกมาว่า ไม่คิดเหรอว่าเราต้องส่งคืน มันดีกับเราตรงไหนน่ะ ดอร่าก็ตอบว่าทำให้เราดูสวยขึ้นไง เอมมาก็เถียงว่า แต่ใครล่ะที่เห็นเรา เราขังตัวเองอยู่ในนี้ ตลอดเวลานะ ในกลางดึกคืนนั้น ขณะที่ทั้งสองกำลังจะเข้านอน เสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้น ราชาได้มาหาดอร่าพูดคำหวานใส่เธอ อ้อนวอนขอให้เธอเปิดประตู ดอร่าจึงได้ดัดเสียงเป็นแบบสาวแรกแย้ม พูดกับราชาว่า หัวใจทั้งหมดของข้านั้นตื่นเต้นข้าอยากจะเป็นลม แต่ทั้งหมดที่ข้าสัญญากับท่านได้ในวันนี้ก็คือ กลับมาในอีก1 อาทิตย์ แล้วข้าจะส่งมอบส่วนหนึ่งของข้าให้กับท่าน ที่แสดงให้เห็นความงดงามของข้า ราชาก็ยอมตกลง ดอร่ากับเอมมาจึงได้พยายามช่วยกันคิดหาวิธีทำให้นิ้วที่เหี่ยวย่นกลายเป็นแบบสาวแรกแย้ม เริ่มจากนำนิ้วมือลงไปจุ่มในน้ำร้อน จนทำให้มันพองขึ้น ก่อนที่จะนำผ้ามาพันไว้รอให้ครบ7 วัน ซึ่งแน่นอนวิธีนี้มันไม่ได้ผล เวลา1 อาทิตย์ได้ผ่านไปไวเหมือนโกหก ดอร่าก็ยังไม่สามารถทำให้นิ้วกลับมาเต่งตึงได้ แต่ทว่าราชาก็ได้มาตามนัด ดอร่าจึงได้คิดหาวิธี จนเธอได้หันไปเห็นนิ้วของน้องสาวที่ยังดูเต่งตึง เธอจึงได้รีบดึงมือของเอมมาไปสอดที่รูกุญแจ ให้ราชาได้ยนโฉมราชาที่ได้เห็นนิ้วนี้ก็ยิ่งหลงเสน่ห์ลงไปจูบนิ้วของนางแล้วเขาก็พูดออกมาว่าแม่ยอดดวงใจของข้าตอนนี้ข้าได้โยนนิ้วงดงามของเจ้าแล้วให้ข้าโยนส่วนที่เหลือสิเผยหน้าออกมาดอร่าจึงได้ดัดเสียงก่อนจะพูดออกมาว่าฝ่าพระบาทนับตั้งแต่ท่านได้ลดตัวลงมาเพื่อมาเยือนคอกหมูแสนต่ำต้อยนี้ตัวข้าก็ไม่อาจปฏิเสธความต้องการของราชาผู้ยิ่งใหญ่เช่นนั้นแล้วข้าขอท่านหนึ่งอย่างข้ายินดีร่วมเตียงกับท่านในความมืดของราตรีโดยปราศจากแสงเทียนใดๆเท่านั้นดอร่านานได้พยายามให้เหตุผลว่าเธอเป็นคนขี้อายโน้มน้าวใจราชาจนราชายอมเธอทุกอย่างดอร่าก็รู้สึกดีใจมากวันต่อมาดอร่าก็ได้ลงมือใช้กาวดึงหนังของตัวเองมากองรวมกันไว้ที่ด้านหลังจนผิวหนังตึงไปหมดเมื่อเวลาค่ำมาถึงดอร่าก็คลุมผ้าเดินออกไปหาพระราชาของนางส่วนราชานั้นก็ได้ทำตามคำขอให้คนดับแสงเทียนทุกดวงในปราสาทแล้วราชากับดอร่าก็ร่วมหลับนอนกันเช้าวันต่อมาราชาก็ได้แอบนำเทียนไขมาส่องดูหน้าของดอร่าจนเขาได้เห็นความจริงทั้งหมดเขาก็รู้สึกรับไม่ได้รีบส่งเสียงเรียกองครักษ์สั่งให้ทหารโยนดอร่าลงหน้าต่างไปดอร่าก็รู้สึกเสียใจมากพูดออกมาว่าท่านต้องการให้ข้ามาเองนะแล้วดอร่าก็ถูกโยนทิ้งลงไปโชคดีที่ด้านล่างเป็นป่าทึบพาโหงที่ถูกโยนลงไปด้วยจึงได้ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ทำให้เธอรอดตายสักพักหนึ่งหญิงปริศนาคนหนึ่งก็ได้เดินมาเห็นดอร่าพอดีนางจึงได้พูดออกมาว่าเจ้าขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะก่อนจะขำออกมาดอร่าก็พูดออกมาว่าไม่มีอะไรน่าขำนะช่วยข้าลงไปทีหญิงปริศนาจึงได้ช่วยนางลงไปดอร่านั้นก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดหญิงปริศนาจึงได้อุ้มดอร่าขึ้นไปปลอบจนดอร่าเผลอหลับไปทันใดนั้นผิวพรรณของดอร่าก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นสาวสวยสดงดงามเย็นวันนั้นขณะที่พระราชาออกไปล่าสัตว์เขาก็ได้บังเอิญเห็นดอร่าในรูปโฉมใหม่ใบหน้าของนางก็ทำให้ราชาตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายวันต่อมาดอร่าก็ได้ส่งชุดและบัตรเชิญร่วมงานอภิเษกให้แก่เอมมาเอมมาก็รู้สึกแปลกใจมากเธอได้ชื่นชมชุดแสนสวยก่อนที่จะสวมมันตรงไปที่งานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยชนชั้นสูงมากมายดอร่านานก็ได้มองเอมมาก่อนจะหันไปรับแขกเมื่อทักทายกับแขกในงานเสร็จดอร่าก็รีบตรงมาหาเอมมาลากเธอเข้าไปในห้องข้างๆก่อนจะพูดออกมาว่าข้าเองดอร่าข้าคิดถึงเจ้ามากเลยข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าเผลอหลับไปเมื่อข้าตื่นขึ้นมาผิวพรรณข้ามันก็เปลี่ยนไป เอมมาก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อชมดอร่าออกมายกใหญ่ดอร่าจึงได้บอกว่าจากนี้ไปเจ้าไม่ต้องกังวลอีกข้าจะดูแลเจ้าเองทุกสิ่งที่เจ้าอยากได้จะเป็นของเจ้าข้าต้องไปแล้วเจ้าอย่าลืมนะนี่เป็นความลับของเราห้ามบอกใครเด็ดขาดแล้วดอร่าก็เดินออกไปร่วมงานเลี้ยงต่อเอมมาก็เดินตามไปเพลิดเพลินไปกับงานเลี้ยงหยิบของออกมากินแต่แล้วเมื่อถึงเวลาเลิกงานเอมมากลับไม่ยอมกลับบ้านยืนกันว่าจะอยู่ที่นี่กับพี่สาวองครักษ์ก็พยายามบอกให้เธอกลับแต่เอมมาก็ไม่ยอมอ้างตัวบอกว่าตนเป็นน้องสาวของราชินีดอร่าจึงได้เดินตรงมาพาเอมมาไปพร้อมกับบอกว่าข้าบอกว่าไงเจ้าจะต้องเงียบไว้จำได้ไหมมันต้องเป็นความลับเจ้าอยู่กับข้าไม่ได้เจ้าอยากให้ข้าสูญสิ้นทุกอย่างหรอเอมมาก็ตอบว่าไม่ข้าแค่อยากอยู่กับเจ้าแต่ดอร่าก็ไม่ยอมไล่เอมมาออกไปแต่เอมมานั้นก็ยังหัวแข็งไม่ยอมไปไหนดอร่าจึงเริ่มหงุดหงิดพูดออกมาว่าดูตัวเองสิเอมมาเจ้าน่ะแก่ไม่มีใครเชื่อเราหรอกเอมมาก็บอกว่าข้าก็อยากจะกลับมาสาวบ้างข้าอยากนะข้าอยากเจ้าทำได้ยังไงดอร่านั้นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เอมมาเชื่อส่วนเอมมาก็ตื้อถามไม่หยุดจนดอร่าหมดความอดทนพูดตัดรำคาญออกมาว่าข้าเฉือนหนังข้าออกพอใจหรือยังแล้วดอร่าก็จะพาเอมมาออกไปแต่แล้วราชาก็ได้ตรงมาทางนี้พอดีเธอจึงได้รีบพาเอมมาไปแอบแต่แล้วเอมมาก็ถูกจับได้และพาตัวออกไปอยู่ดีวันต่อมาเอมมาก็ได้ตัดสินใจตรงไปหาช่างตัดผมพร้อมกับพูดว่าท่านช่างตัดผมข้ามีบางอย่างจะถามท่านท่านเปลี่ยนหนังให้ข้าได้ไหมเฉือนข้าข้าอยากจะกลับมาสาวอีกครั้งช่างตัดผมก็บอกว่าทำงั้นเจ้าจะตายเอมมาก็ไม่สนพูดบอกว่าข้ามีเงินจ่ายพี่สาวข้าเป็นราชินีช่างตัดผมจึงได้บอกว่างั้นก็เจ้ากลับไปบอกราชินีว่าอย่าให้เจ้ามาข้างนอกคนเดียวอีกเอาล่ะกลับบ้านเถอะแต่เอมมาก็ยังไม่ยอมแพ้ตรงไปหาอีกคนถามแบบเดิมกับที่เธอถามช่างตัดผมคราวนี้เธอได้มอบกำไลไข่มุกและของมีค่าให้เขาช่างคนนี้จึงได้ตกลงพาเอมมาเข้าไปในป่าลงมือเฉือนหนังของเอมมาเสียงกรีดร้องจึงได้ดังระงมไปทั่วป่าจากนั้นเอมมาก็พาร่างที่เต็มไปด้วยเลือดเดินกลับเข้าไปในเมืองผู้คนก็ต่างตกใจที่ได้เห็นสภาพของเอมมาหลังจากนั้นราชินีดอร่ากับราชาก็ได้ไปร่วมงานราชาภิเษกของเจ้าหญิงไวโอเลตขณะที่ร่วมงานอยู่จู่ๆร่างกายของดอร่าก็เริ่มเปลี่ยนไปผิวหนังค่อยๆกลับมาเหี่ยวย่นดอร่าจึงได้รีบวิ่งหนีออกไปกลายเป็นว่าความสวยสดของเธอนี้อยู่ได้แค่เพียงแป๊บเดียวแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องตำนานนิทานทมิฬเรื่องที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมเอ่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย